สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนา จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 พระโสพลวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนหน่วยงานองค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาเข้าร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรณพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานคร นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายนนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงปฏิบัติพระราชภารกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทั้งยังทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระราชจริยวัตรอันงดงามพระองค์ทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อส่งเสริมบำรุงให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองทั้งยังทรงบริบูรณ์พร้อมด้วยมัทวธรรมคือความอ่อนน้อมต่อพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ ซึ่งนับเป็นพระราชธรรมสำคัญอันเป็นที่ชื่นชมตลอดมา ทางด้านนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนากล่าวเพิ่มเติมว่าในปีนี้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ โดยขอเชิญชวนผู้นำองค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศร่วมกันบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลโดยในส่วนกลางจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรณพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานครและพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมณพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม นอกจากนี้ร่วมกับสำนักงานเขตบางกอกใหญ่จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดศาสนสถาน รวมไปถึงศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกจัดพิธีอธิษฐานภาวนาเป็นพิเศษณวัดคาทอลิกทั่วประเทศ ศาสนาอิสลามจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันสตรีมุสลิมกทมครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ เขตหนองจอกกรุงเทพค่ะ ในส่วนของภูมิภาคนะคะ กรมการศาสนาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศดำเนินการจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลตามที่จังหวัดเห็นสมควร เพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ในการสร้างสติสมาธิและปัญญา และนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้สังคมเกิดความสงบร่มเย็นสันติสุข นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ จนถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2567
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนานะครับก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
กระทรวงวัฒนธรรม ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านอธิบดีกรมการศาสนา
สมเด็จ
ซึ่งมีกุศล
พระนางเจ้านะครับ
ฉันทะ
สุธิดานะครับพัชร
มีความ
สุธาวิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับ
จงรักภักดีในฐานะ
เนื่องในโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษาในครั้งนี้นะครับ
ท่านมีความปรารถนาดี
ก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ
แล้วก็ได้
สวดมนต์นะครับ
ใช้
รักษาศีลนะครับเทศนาธรรมนะฮะแล้วก็ทำพิธีตักบาตรพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
วัดอรุณราชวราราม เป็นที่ประกอบ
ซึ่งในส่วนกลางนี้ก็จัดที่วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้นะครับ
กิจกรรมบำเพ็ญบุญกุศล เดี๋ยวเชิญท่าน
นอกจากนี้แล้วนะครับในกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีกิจกรรมในการจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับ โดยทาง จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาของกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและเครือข่ายทางวัฒนธรรมครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีพิธีตักบาตรนะครับพระสงฆ์นะฮะร่วมกัน ในส่วนภูมิภาคนะครับก็มีการกิจกรรมลักษณะเดียวกันนะครับมีพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับตักบาตรพร้อมกันทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัดครับ ในส่วนของ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นการถวายพระกุศลนะครับที่ เป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้านะครับที่ได้ทนุบำรุงนะฮะงานด้านศาสนาและในการที่จะบำเพ็ญกุศลในการที่แบ่งเบาภาระนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและทำงานเพื่อประสบนิกรชาวไทยนะครับอย่างเป็นอเนกอนันต์นะครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะฮะพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับได้ร่วมกันถวายพรนะครับในสถานที่จัดงานนะครับทั่วประเทศและก็ทางเว็บไซต์ออนไลน์ของสำนักพระราชวังด้วยครับ